วิธีการทำทุเรียนกิ่งกระโดงกับวิธีการทำทุเรียนกิ่งข้าง มีวิธีการแตกต่างกันยังไง ใช้ส่วนไหนของต้นทุเรียนมาทำข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบคืออะไร มาฟังจากปากคุณพ่อประหยัดอายุ 62 ปี เจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดระยอง ผู้มีประสบการณ์การปลูกทุเรียนมายาวนานกว่า 30 ปี ในคลิปนี้กันดูครับ ที่ว่ากิ่งกระโดงกิ่งข้างอ่ะเขา เอาตรงไหนอะ
มันกิ่งข้างเนี่ย
เออ เออไหนไหนพ่อไหน
กิ่งข้างมันก็เป็นแบบเนี้ยกิ่งแบบเนี้ย
สอนหน่อยผมสอนผมหน่อย ไหนไหนกิ่งข้าง
กิ่งข้างเนี่ย
กิ่งข้างคือยังไง
เนี่ย
อันนี้ก็คือกิ่ง
อันนี้กิ่งกระโดงอะ
ฮะ
กิ่งกระโดงต้องเป็นแบบนี้
เออดูยังไงฮะดูยังไง
นี่กิ่งกระโดง
ผมดูไม่เป็นหรอก
เนี่ยกิ่งกระโดงมันจะขึ้นแบบเนี้ย
ฮะ
กิ่งกระโดง
ขึ้นยังไงฮะ
เนี่ยก็มันจะรัดขึ้นแบบนี้เลยไง
รู้แล้วมันจะอยู่ส่วนไหนของต้นทุเรียน
นะมันอยู่ทุกที่นะ
อยู่ทุกที่
เนี่ยแบบนี้ก็กิ่งกระโดงนะ
อย่างนี้ก็กิ่งกระโดง แล้วถ้ากิ่งข้างล่ะ
เอากิ่งข้างมันก็เป็นกิ่งปลายกิ่งนะ
ไหนกิ่งข้างเป็นยังไง
เนี่ย กิ่งเนี่ยมันจะมาแบนๆแบบเนี้ย
ฮะ อ๋อก็คืออ๋อปลายที่กิ่งตรงนี้
อืม
อ๋อ มันจะขึ้นตรงคือปลายสุดของ อย่างนี้เอาก็คือพ่ออย่างเงี้ยปลายเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือกิ่งเงี้ยก็คืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเอาไปทำกิ่งข้างถูกไหมพ่อ
เออ กิ่งข้าง เนี่ยแบบเนี้ย
ไหนไหน
มันจะมองก็เป็นแบบกิ่งข้าง
นะฮะ
เนี่ยมันจะกิ่งมันจะออกไปใบมันจะออกไปสองทางแบบเนี้ย
อ๋อ
อืม นะ
อ๋อ
แต่กิ่งกระโดงมันจะเป็น อีกที่หนึ่งมันไม่ใช่
ไม่คือเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นตามเนี้ยขึ้นตามอย่างเงี้ยก็คือกิ่งข้างกิ่งกระโดงไหม
กิ่งกระโดงมันเราดูยอดมัน
ฮะ
ดูยอดมัน
ดูยอดมัน
ถ้ามันกิ่งข้างมันจะออกแบบเนี้ย
กิ่งข้างก็คือ หน้ากิ่งข้างคือเอาปลายสุดปะเอาปลายสุดตรงนู้นปะ
ไปสุด อ่า
เอาปลายสุดคือกิ่งข้าง
เนี่ยแบบเนี้ยกิ่งกระโดงเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเออเนี่ยถ้าอยู่ตามต้นน่ะตามต้นน่ะคือกิ่งกระโดงถูกไหม
เออ เออเออเออ เนี่ยเออ
เออเนี่ยเห็นไหมถ้าอยู่ตามต้นตามอย่างเงี้ย
อืม
ที่มันออกตามต้นน่ะมันคือกิ่งกระโดง
อืม
เอาไปทำกิ่งกระโดง
อืม
แต่ว่าถ้าไปปลายคือ ก็คือเอาไปทำกิ่งข้างถูกไหมพ่อ
เออใช่อย่างเนี้ยมันติดดีกว่า
ฮะ
กิ่งอย่างเนี้ยมันติดดีกว่า
อ๋อถ้าเกิดทำนี่คือกิ่งข้างดีกว่า
อืม
อ๋อ แต่ว่ากิ่งกระโดงมันจะออกยากกว่าไหมเพราะเนี่ย
เออ
มันจะเนี่ยมันจะออก
ไปทางต้นมันงามๆมันจะสวยดี
อ๋อนี่อย่างนี้กิ่งกระโดงหมดแล้วนะ
อ่าอ่า
ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยกิ่งกระโดง
อืม
เออแต่ถ้าไปอยู่นู่นทางปลายๆนั่นคือกิ่งข้าง
อืม
อ๋อ
ที่มันก็มีอย่างแบบนี้มันก็เป็นแบบกิ่งข้างเหมือนกัน
แต่ถ้าเสียบยอดคือกิ่งข้างติดดีกว่ากิ่งกระโดงใช่ไหมพ่อ
เออ
อ๋อไม่น่าคนขายชอบจะขายกิ่งข้างให้ผม
อ๋อกิ่งข้างไม่ค่อยดีอ่ะ
<laughs> เพราะ
เนี่ยดอน
คนขายก็บอกว่าเอ้ยกิ่งข้างอ่ะโตเร็วลูกออกเร็วเขาชอบอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
แต่ว่าอ๋อจริงๆก็คือติดง่าย
อืม
นี่คือความลับที่
อืม
ค้นพบมา
ถ้ากิ่งกระโดงอ่ะมันเร็วแต่มันดีมันโตเป็นพุ่ม
<laughs> เออ อืมเป็นพุ่ม
นี่ไม่ขึ้นไป ซึ่งเนี่ย
อ่า
ไอ้หัวหน้าร้านค้า
ครับ
แปลงแยกไปทางนู้นแล้วแปลงเนี่ย
อ่า
นั่นแหละกิ่งกระโดงหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
สวยอ่ะ
เขาขายกิ่งเหรอ
อืม เนอะไม่ใช่เขาปลูกอ่ะ
อ๋อเขาปลูกเป็นกิ่งกระโดงหมดเลย
อืม
อ๋อ
สวยอ่ะ
มันจะสวยเลย
มันจะไปเข้ากันหมดเลย
เข้ากันหมดเลยอ๋อ
อืม อืมและอันนั้นแหละกิ่งกระโดง
อืม
เอาไปซื้อมาจากจันทร์
เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้า คนขาย ก็คือทำกิ่งข้างดีกว่าเพราะว่ามันทำง่าย
อืม
ส่วนคนซื้อ
อืม
คุณพ่อแนะนำให้ซื้อกิ่งกระโดงดีกว่า
กิ่งกระโดงดีกว่า
อ่าโอเค
อืม
คลิปนี้นะโทนี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อประหยัดที่มาให้ความรู้กับพวกเราเป็นวิทยาทาน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจ ถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับ สวัสดีครับ